ถ้าไม่มีลูกปูนจะเซตระดับไวเมทได้ยังไงคลิปนี้พาไปดูนะครับ ก็ก่อนอื่นให้เราหาอิฐแดงของเราเนี่ยแหละครับ มาตัดซอยเป็นท่อนใน 1 ก้อนจะสามารถตัดซอยออกเป็น 3 ท่อนนะครับผมจากนั้นก็ทำการเตรียมลวดนะครับประมาณ 20 เซนเนาะความยาวนำในส่วนของก้อนอิฐแดงที่เราทำการตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปวางไว้ในส่วนของไวเมทนะครับ ระยะห่างประมาณ 50 ถึง 60 เซนนะครับ จากนั้นก็ทำการ เดินมัดเจ้าตัวก้อนอิฐที่เราทำการตัดนะครับ กับไวเมทให้เรียบร้อยทั้งหมด ในส่วนของไวเมทที่เราทำการเซตระดับโดยใช้เจ้าตัวอิฐแดงแล้วนะครับ ก็จะลอยจากพื้นดินลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะเตรียมความพร้อมก่อนทำการเทพื้นรอรถในวันถัดไปครับ เทคนิคสาระดีๆ ที่หยิบยกมาฝากกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ